อยู่กับกูก๊ดแล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในเกม l i เลนเจอร์ซีซั่นที่4กับการเล่น PvP นั่นเองหลังจากที่ลงคลิปใส่ยื้อไปนะคะได้แฟนคลับใส่ยื้อกันแบบเพียบเลยไหนะแฟนคลับใส่ยื้อยกมือนะใครเล่นใส่ยื้อบ้างใส่ยื้อคนส่วนใหญ่จะชอบเล่นอัดปอมใช่ปะ่ะเราไม่เล่นอัดปอมเราเล่นใส่ยื้อเราต้องยื้อเท่านั้นแค่ใ hey! ส่ยื้อต้องเจริญ เราจะเล่นกันต่อสำหรับวันนี้นะเราต้องขึ้นรีเจนให้ได้เล่นเลยคนแรกสำหรับวันนี้นะคะใช่ใช่ใช่บางคนตักอยู่แล้วนะแกต,ตัวโปรแกรมนี้มันก็เป็นโปรแกรมที่เอาไว้เล่นเกมมือถือได้นะฮะสะดวกดีนะจริงจริงน้องกับดอยโฟเอ็ก็เล่นได้ กูว่าดอยโฟเอ็กมันมันก็ดีอ่ะแต่ว่ามันมันต่อกับมือถือได้ด้วยนะแต่น็อกก็ดีแต่ว่าบางทีการคอนเน็มันค่อนข้างมีปัญหาสำหรับน็อกนะฮะลุยวิ่งกลับไปฮะ โทษทำไมทำอย่างนี้นะครับฟรีสิครับเออคือว่าไงน้องคิมแชร์วีเคคืออะไรมันมีปกอะไรอ่ะมันเป็นอะไรสักอย่าง My friend is very young นี่ภาษาอะไรเนี่ยบวกมา13ตอนนี้อยู่อดนดสิบ11ก็มาอ่ะจริงน้องก้อนก็มาตลอดเมบจริงๆเพิ่งกลับจากโรงพยาบาลน้องบิ๊กแฮมเป็นอะไรหรือเปล่าคะนี่ไงเล่นกับบอดไป น้องแจมเบลน้องบี้เร v ขอบคุณมากๆเนี่ยบอดมันวิ่งเร็วจังเลยอะน้องอ abdi นะฮะมามาดูเรื่อยๆแชร์แล้วนะขอบคุณนะฮะขอบคุณมากทำไมแช่งละ่ะอะไรเดี๋ยวแช่งทำไมเนี่ยฮะแช่งทำไม ยือ้อพี่กุ๊กปูเมื่อวานอะไรปะเมื่อวานมาแวบเดียวเองเพราะมันค้างแล้วตอนนี้ก็ค้างอยู่ตอนนี้ก็ค้างอยู่พูดเลยตอนนี้นี่มือถือหน้าที่ค้างเหรอค้างจริงปะ ค้างแล้วใช่ไหมแต่เกมไม่ค้าง้าพี่ค้างโอเควับหนึ่งวับหนึ่งนั่นซื้อใหม่ครับโอ๋น้องเอ๋ย เกมไม่ค้างนั่นดิทำไมเกมไม่ค้างเนี่ยพี่อย่าลืมค่าแช์ค่าแชอเลยเราฮ้ยเมื่อเช้าผมไม่ได้ดูเลยเมื่อเช้าไม่ได้เล่นนะหน่อยรออันนี้ไหมอันนี้ก็โหดนะเนี่ยสองเก้าอาบอยู่จริงเหรอ นี่ก็ทําใจอาบมันด้นะเดี๋ยวสงสั็ต้องไปวิ่งรอบบ้านสักแปดรอบแล้วค่อยไปอาบเสก,กไปได้ก่อนเป็นไงเสกไปได้ก่อนคนเมื่อกี้เสกไปได้แล้วอาบน้ําเย็นจริงหรอโหคตรเกลียดการอาบน้ําเย็นเลยอะแต่ก็ต้องอาบ ผมยังโกรธพี่ไม่หายนะน้องคะถ้าพี่ไม่ทำตาที่น้องบอกแล้วน้องโกรธเนี่ยยังมีคนอีกมากมายที่ควรจะต้องโกรธพี่นะคะเพราะฉะนั้นน้องต้องต้อทำใจแล้วละ่ะต้องทำใจนะเอ้ามาพัดเลยตอนนี้ ฟรีอะไรตอนนี้เออไหลวนี่แหละตอนนี้ตอนนี้แหละตอนนี้เอานี่ไหลเอาเลยเนี่ยส่ยื้อต้องมาส่ยือ้อกดทุกอย่างที่มีวันเสาร์โตลุงกันจเย็นนะน้องกอด ยิงไปฮะนี่เป็นไงหยุดได้ไหมยหยุดได้ไหมเฮ้ย,ยจะบอกว่าหน้าจอค้างอีกแล้วต้องกอดถ้ายุดถ,ถึง500แคปให้ด้วยพูดจริงๆพอหน้าจอมือถือค้างไปแล้วปาโพเซดอนอยากเขาดาวกับพี่กุ้ง พี่จะพยายามนะคะน้องฮัลงแลตกแล้วลงแล้วลุแล้วล อันดับสองพี่ไม่ได้เข้ากลุ่มไหนเลยคะบอดจัดเลยบอดเล่นกับบอดเป็นดีอย่างนี้แหละเต่งเก่งแต่กัะบ,บอดเราต้องเก่งแต่กัะบ,บอดนี่แหละค่ะน้องอย่าได้แคร์ว่าจะเก่งกับใครขอให้ชนะเป็นพอเข้าใจนะมันอยู่ที่รีโซ่ อยู่ที่มันอยู่ที่ผลลัพธ์ค่ะน้องชนะก็พอแล้วจุดนี้เก่งแต่กระบ,บอดก็ไม่เป็นไรเพื่เจะบอดจริงหรอโหผมนี่เจออย่างเยอะที่ต้องชนะโหนี่ดูใครใครมีถั่วกดบอดหน่อยต้องกรกดบอดหน่อ กดแชร์เดี๋ยวนี้แชร์ด้วยกดดไม่ได้ก็ต้องกดอยางเอิ่นเข้าจเปล่าไม่สบายงบีแคมไปนอนไปนอนเฮ้ยใส่ยือ เจ๋งเล็วใสยื้อก็มาเฮ้ยเฮ้ยลีกเลเวลอัพเกรดลีเจนก็มาลีเจนก็มาเฮ้ยขึ้นล oh ีเจนแล้วอะครั้งแรกครั้งแรก สายบอดฮะผมสายบอดตำนานอย่าให้ตกหลีกตกแน่แน่เชื่อดิลีเจน์มันสวยงาม,อ,งมยอย่างแย่เลยฮะรับแพทสองร้อยหกสิบเฮ้ยเฮ้ยดีอะหมดแล้วหมด วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะแล้วจเจอกันใหม่ในเกมไดเรนเจอร์บ๊ายบาย